อย่าผาดโผนเอาไปที่ดีต้ามั่งไป
มาป๋า
อาทิตย์
ป๋าดินมันแห้งนี่
เดี๋ยว
ยืมโทรศัพท์หน่อยดิ
ก่อน
ป๋าดินมันแห้ง
โอ้ลบ โอ้
แห้ง
โอ้ลบก่อน ตาจับได้นะ
เอ้ย
จับได้นะ
ป๋า
จับได้นะ
โดดไปเลยอ่ะ
เออไม่ได้นะเอาพี่โอ
โอ้ย
จับแน่นๆนะพี่โอนะ
พอแล้ว
จับแน่นๆนะ
เฮ้ย พี่โอดิ
เร็วเดี๋ยวเขาคอยเปียก
แน่นๆนะ
ตาด้วย ตาขอ
ขอยัง
พอแล้วอย่าเพิ่งหยุดป๋าอยากแข่งอีกป๋าอยากขออีกตาขอ
เดี๋ยวก่อน ใครพอบอกนะเฮ้ยพี่โอ
ขออีก
ถ้าพี่โอเล่นอย่างนั้นไม่ต้องเล่นเลย
มาดูดิมันคอยมือเร็ว
พี่ภูเขาสอนออกมา
จีน่าจับมือสิ
ทำนิสัยอย่างนั้น
ป๊าป๊า
ไม่เอานะ
กิ้งกิ้งกู
กีตาร์พอยัง
ฝึกเล่นกล้าม
พี่โออย่ากระโดดอย่างนั้นนะ ไม่ชอบเลย เฮ้ยเมียว เฮ้ยเมียว
เฮ้ยอ้วน
ล็อกรถก่อนเฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อะไร เฮ้ยป๋า เฮ้ยจะตกอีก ป๋า
เออเดี๋ยวไป
ไปวะ
โอ้
ไม่เอา
ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
เดี๋ยวสิจะแข่งให้พี่ออป่ะไม่ไม่ตัวจะนั่งอ้าว
เลโอ
ไปเร็วไปได้ โอ้อะไรเนี่ยได้ขี้โกงอ่ะ
อ้าว
เลโอ โอ้
ไม่ควรแห้งมันแห้งแล้ว
นี่มาทำนี้อ่ะเดี๋ยวบุ๊กไปฝากแฝงให้เลโอให้เร็วเร็ว ป๊าป๊ามาเร็ว มา
เล่นหน่อย
เร็วเร็ว
จ้าเล่นกันเปล่า
ป๊าป๊ามาเล่นเร็วป๊าป๊ามาเล่นนี่หน่อยจีน่าหน่อยเร็วเร็ว
เฮ้ยโอเล่นกับป๋าดีกว่า
เดี๋ยวบูเล่นให้เลโอให้
เขาจะลงแล้ว
อ่ะเร็วเร็วดิพี่พาลงสิ
ป๋า